โจทย์ข้อที่สิบสองลูกโจทย์ข้อนี้ถามว่าให้เราทำการเรียงลำดับเศษส่วน จากน้อยไปมาก ถูกไหมฮะซึ่งหลายคนก็บอกมันมีทรงมีสูตรนั่นแหละ จริงๆมันก็มีสูตรแต่สูตรตัวนั้นไม่จำเป็นต้องจำเลยฮะหนูดูนะครูจะโชว์แบบวิธีการง่ายๆให้หนูฟังครูกลับไปทวนเรื่องเดียว ถามนิดนึง ระหว่างหนึ่งส่วนสองถามนิดเดียวเลยนะเนี่ย หนึ่งส่วนสองกับหนึ่งส่วนสามใครมากกว่ากัน หนึ่งส่วนสองมากกว่า เพราะ ตัวหารมากเท่าใด ค่าของมันยิ่งน้อยจริงไหม ตัวหารน้อยๆ ค่ามันยิ่งมากถูกไหมหนึ่งส่วนสองเลยจะต้องมากกว่าหนึ่งส่วนสาม ถามอีกนิดนึง ถ้าเกิดครูรู้ว่าหนึ่งส่วนสองมันมากกว่าหนึ่งส่วนสามแล้ว ครูมีค่าค่าหนึ่งตั้งชื่อว่าตั้งชื่อว่า a แล้วกัน a ลบหนึ่งส่วนสองกับ a ลบหนึ่งส่วนสามนักเรียนว่าค่าไหนมากกว่ากัน a ลบหนึ่งส่วนสองกับ a ลบหนึ่งส่วนสามนักเรียนคิดว่าค่าใดมากกว่ากันลูก ก็เมื่อกี้เราบอกว่าค่านี้เป็นค่าที่มากใช่ไหม ค่านี้เป็นค่าที่น้อยถูกไหม a เป็นตัวตั้ง a ลบค่ามากๆ a ลบค่ามากๆยิ่งลบมากเท่าใดค่ามันก็ยิ่งน้อยลงเท่านั้น แสดงว่า a ลบหนึ่งส่วนสอง กับ a ลบหนึ่งส่วนสาม a ลบหนึ่งส่วนสามมันลบน้อยๆเองอะแสดงว่าฝั่งเนี้ยจะต้องมากกว่า เห็นไหมฮะอ่าเอาแค่หลักการเนี้ยข้อนี้จบเลยเนี่ยใช้วิธีนี้ อ่ะเรากลับมาที่งานของเรา ดูนะสมมุติว่าตัวนี้เข้าใจแล้วเนาะเข้าใจแล้วนะอ่า a ลบค่ามากค่ายิ่งน้อย a ลบค่าน้อยๆค่ามันก็เลยจะยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆมันจะตรงข้ามกันกับอันนี้นะครับโอเค กลับมาที่งานของเรา ฉะนั้นแล้วเนี่ยหนูดูนะโจทย์ของเราเนี่ยมันมีเศษส่วนกี่อันหนึ่งสองสามสี่ห้า มีเศษส่วนอยู่ห้าอัน และความใจดีของข้อนี้คือ แต่ละเศษส่วนของมันห่างกันอยู่แค่อะไร ห่างกันอยู่แค่หนึ่งเธอดูสิหนึ่งเก้าเก้าสี่อันนี้หนึ่งเก้าเก้าห้า หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าอันนี้หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าเก้าอันนี้สองพันสองศูนย์อ่าสองศูนย์ศูนย์แปดสองศูนย์เก้าสองศูนย์หนึ่งหนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองแสดงว่าตัวบนเนี่ย มัน มันอะไรลูกมันน้อยกว่าตัวล่างอยู่หนึ่ง ถูกไหม มันน้อยกว่าตัวล่างอยู่หนึ่ง นั่นหมายความว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีนะจะให้มันน้อยกว่าตัวล่างอยู่หนึ่ง ครูถามนิดนึงก่อนที่มันจะมาเป็นหนึ่งเก้าเก้าสี่ส่วนหนึ่งเก้าเก้าห้าได้เนี่ย เมื่อก่อนมันเป็นอะไรมาก่อนเดาสิ มันมาจากหนึ่งเก้าเก้าห้าลบหนึ่งส่วนหนึ่งเก้าเก้าห้าใช่ไหม ถูกไหมฮะ มันคือหนึ่งเก้าเก้าห้าลบหนึ่งมาก่อน มันเลยกลายเป็นหนึ่งเก้าเก้าสี่ จากเงื่อนไขนี้แหละครูเลยไปทำการแยกส่วนออกครับหนึ่งเก้าเก้าห้าหารด้วยหนึ่งเก้าเก้าห้าลบหนึ่งเก้าเก้า ห้าทันไหมฮะ ก็ส่วนมันเท่ากันแล้วครูก็เลยไปแยกมันออกมานี่ไง แยกมันออกมาเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย อ่าทันไหม ฉะนั้นตรงเนี้ยมันตัดกันได้ ปึ้งปึ้งมันเลยออกมาเป็นเท่าไหร่ลูก หนึ่งลบหนึ่งส่วนหนึ่งเก้าเก้าห้า ทันไหมฮะ หนึ่งลบหนึ่งส่วนหนึ่งเก้าเก้าห้า ซึ่งเราจะใช้วิธีนี้ในการคิดทุกทุกอันเลย แล้วมันก็จะจบเลยครับข้อนี้ โอเคไหมครับโอเคนะอ่ะดังนั้นครูก็เลยทำการไล่เลยมีอะไรบ้างครับมา เพิ่มปากกาหน่อย จำนวนที่หนึ่งคือหนึ่งเก้าเก้าสี่เนาะเมื่อกี้ส่วนหนึ่งเก้าเก้าห้าเราคิดมาแล้วมันคือหนึ่งเก้าเก้าห้า ส่วนหนึ่งเก้าเก้าห้าลบหนึ่งส่วนหนึ่งเก้าเก้าห้า ซึ่งมันก็คือหนึ่งลบหนึ่งส่วนหนึ่งเก้าเก้าห้า นี่คือจำนวนที่หนึ่ง ถัดไปจำนวนที่สองไม่ต้องเขียนก็ได้เดี๋ยวค่อยมานั่งไล่ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าอันที่สองนะลูกข้างบนอันนี้นะฮะ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ส่วนหนึ่งเก้าแปดศูนย์คิดใหม่มันคือ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ลบหนึ่งเนาะ นี่ลบหนึ่งส่วนหนึ่งเก้าแปดศูนย์ ซึ่งมันออกมาเป็นหนึ่งลบหนึ่งส่วนหนึ่งเก้าแปดศูนย์ ทันปะ ทัน ซึ่งหลักการนี้มันก็คิดหมดเลย ดังนั้นอันที่สามคืออะไรนะ หนึ่งเก้าเก้าเก้ากับ สองพัน ถ้าเกิดว่าครูจะเขียนมาเป็นหนึ่งเก้าเก้าเก้าส่วน สองพัน ครูแยกมันออกมาเป็น หนึ่งลบหนึ่งส่วน สองพัน เลยได้ไหม ได้ เพราะเมื่อกี้เรารู้แล้วว่าอ๋อมันคือหนึ่งลบกับหนึ่งส่วนหนึ่งเก้าเก้าห้า เห็นนะฮะ หนึ่งลบกับหนึ่งส่วนหนึ่งเก้าแปดศูนย์ ดังนั้นตัวนี้มันห่างกันอยู่หนึ่งแล้วก็เลยจะกลายเป็นหนึ่งลบหนึ่งส่วน สองพัน จริงๆแล้วเนี่ยมันจะไปผสมกันเรื่องของอนุกรม telescope เคยได้ยินคำนี้ไหมอนุกรม telescope telescopic series นะฮะมันเป็นเรื่องเดียวกัน อ่ะแต่ครูไม่พูดถึงแล้วกันนะฮะเอาแค่นี้ก่อน ตรงเนี้ยครูก็เลยทำการนะฮะ ไปต่อ หนึ่งเก้าเก้าเก้าส่วน สองพัน ต่อไป สองพันแปด ส่วน สองพันเก้า สองพันแปด ส่วน สองพันเก้า บ้าง มันจะกลายเป็นอะไรลูกเดาสิ หนึ่งลบหนึ่งส่วน สองพันเก้า เห็นไหมครับและสุดท้าย สุดท้ายท้ายสุดอีกอันหนึ่งคือ สองพันสิบเอ็ด ส่วน สองพันสิบสอง มันคือหนึ่งลบหนึ่งส่วน สองพันสิบสองเนี่ย เห็นไหมฮะ เนื่องจากเรารู้แล้วว่าตัวหน้าของมันเป็นเลขหนึ่งหมดเลย เมื่อกี้ครูสอนไปแล้วว่า ถ้าผลลบเนี่ยข้างหลังเนี่ย มันมาก ค่ามันจะน้อยลง ถ้ามันเอาไปลบกันหนึ่ง ในขณะเดียวกันถ้าตัวเลขนี้มัน มันน้อย เอาหนึ่งไปลบน้อยๆค่ามันก็จะยิ่งมากๆถูกไหม ถูกไหมฮะดังนั้นหนึ่งลบมากค่าน้อยอย่าลืมนะดอกจันนะ หนึ่งลบมาก ค่ามันจะเป็นไง ค่าจะน้อย หนึ่งลบน้อยๆค่ามันจะ ค่ามันจะมากฉะนั้นข้อนี้ต้องการเรียงลำดับจาก น้อยไปมาก แสดงว่าหนูก็ต้องไปดูหนึ่งลบมากนั่นเองเพราะอยากได้น้อยไปมากไง ก็เจอเลยจะเข้าเคสหนึ่งลบมากครับ หนึ่งลบมากมันจะกลายเป็นค่าน้อยครับเราไปดูเลย หนึ่งลบมากในบรรดาเศษส่วนค่าใดมากสุดครับ ค่าใดมากสุดครับ การที่เศษส่วนนี้จะเป็นค่ามากได้ แสดงว่าตัวส่วนมันต้องเป็นตัวน้อยๆค่อยๆไปนะ ค่อยๆไปนะ ค่อยๆไปนะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้มาเป็นนะ อะไรเอ่ยเมื่อกี้เราบอกว่าเราจะได้น้อยไปมากหนึ่งลบมาก อะไรมากสุดเนี่ย หนึ่งส่วนเก้า เก้าห้า หนึ่งส่วนหนึ่งเก้าเก้าห้าตัวนี้มากสุดเลย หนึ่งลบมากๆค่าเลยน้อยสุดเลยแสดงว่าตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่งของตัวเลขที่น้อยสุดครับ ทันไหมฮะข้อนี้เลยตอบแค่หนึ่งไอ้ใช่ไหม หนึ่งเก้าโอ้ยไม่ใช่มีหนึ่งเก้าแปดศูนย์อยู่หนึ่งเก้าเก้าห้ากับหนึ่งเก้าแปดศูนย์ หนึ่งเก้าแปดศูนย์มันน้อยกว่าหนึ่งเก้าเก้าห้า อ่าสรุปเจอตัวที่ มากกว่าแล้วครับก้อนนี้มากกว่าก้อนนี้นะ หนึ่งลบค่ามากอย่าลืมนะมันจะได้เป็นน้อยแสดงว่าเบอร์หนึ่งจริงๆมันคือ อันที่สอง นี่คือเบอร์หนึ่งอ่าสรุปมันคือหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าขึ้นก่อนครับ แสดงว่ามีข้อเดียวคือข้อที่หนึ่งครับเสร็จอ้าวจบเลยเสร็จแล้ว เห็นไหมหนึ่งเก้าเจ็ดเก้านี่คือน้อยสุด ถ้าจะเรียงต่อเหรอต่อไปหนึ่งเก้าเก้าห้าใช่ไหมเพราะหนึ่งเก้าแปดศูนย์ลำดับต่อไปคือหนึ่งเก้าเก้าห้าคืออันนี้เบอร์สอง เห็นไหมครับอันนี้ก็จะกลายเป็นเบอร์สาม อันนี้จะกลายเป็นเบอร์สี่แล้วสุดท้ายนี่คือเบอร์ห้า เนี่ยเรียงจากน้อยไปมากเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่เคลียร์ไหมฮะนักเรียนต้องค่อยๆอธิบายแบบ ไล่ลำดับแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะถ้าไปนั่งทำส่วนให้มันเท่ากันข้อนี้ทำส่วนให้มันเท่ากันไม่ได้หรอกมันมันเยอะเกิน คูณไขว้ก็ ก็อาจจะไหวแค่บางคู่บางคู่ก็เริ่มไม่ไหวแล้วมันเยอะเกินเหมือนกันนะเอาหลักการนี้เขาไปจับนะฮะจบหาเสร็จ